จุดวัดใจของ Bitcoin จะขึ้น หนึ่งแสน เหรียญไหม คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ ผม Mixer Krisharlan ครับผม หลายๆสำนักนะครับ หลายๆข่าว หลายๆที่นะครับก็คือว่าบอกกระแสเนี่ยนะครับตอบรับกับ Bitcoin นะครับ ว่าราคา Bitcoin มีโอกาสที่จะขึ้นถึง หนึ่งแสน เหรียญ จริงๆแล้วนะครับ จุดนี้นะครับผมมองว่ามันเป็นจุดวัดใจของ Bitcoin นะว่าเขาจะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งไหมนะครับ การพิสูจน์ตัวเองครั้งนี้นะครับก็คือการทำ all time high นั่นเองอันนี้นะครับก็คือในมุมมองของเทคนิคนะครับที่ผมใช้เทรดอยู่นะครับ ก็ผมกำลังมองว่านะครับจุดนี้นะครับเป็นจุดวัดใจของ Bitcoin เลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะขออธิบายนะครับเป็นกราฟละกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ตอนนี้เราอยู่กราฟ Bitcoin ที่ Time Frame Month กันนะครับ สังเกตนะครับว่าตอนนี้ราคา Bitcoin เนี่ยปิดแท่งนะครับ แท่งเทียนเนี่ยนะครับก็คือว่าเขียวเต็มเต็มแท่งเลยเนาะนะครับผมเขียวเต็มแท่งเลย ทีนี้นะครับหลังจากนั้นนะเพราะว่าคือถ้าสมมุติว่าราคา Bitcoin นะครับแท่งเทียนนะครับปิดแบบไม่มีไส้เลยนะนะฮะใน time frame month นะก็คือว่าเดือนนี้แหละนะครับราคา Bitcoin มีโอกาสสูงมากๆเลยนะครับที่จะขึ้นต่อ ทีนี้เรามาดู target กันก่อนนะครับว่าถ้า Bitcoin นะครับมันขึ้นเนี่ยนะครับ target ของเขามันจะที่เท่าไหร่นะครับผมเราก็ลองเอานะครับ Fibo มาวัดดูเนาะจุดแรกนะครับ target แรกที่ราคา Bitcoin มีโอกาสขึ้นไปถึงเลยนะครับถ้าในกรณีที่ราคา Bitcoin มันพุ่งจริงๆนะนะครับผมก็คือนะครับที่ราคา แปดหมื่นแปดพัน นะครับผมแล้วก็นะฮะ target ที่สองนะครับแล้วก็ target ที่สามทีนี้นะครับถ้าเมื่อไหร่ราคา Bitcoin นะครับมัน FOMO มากๆเลยนะครับและสามารถเนี่ยแท่งเดือนนะครับสามารถขึ้นไปปิดเนี่ยสูงกว่านะครับ Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ได้นะครับราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะดีสูงขึ้นไปนะครับมากที่สุดคือ Fibo สี่ร้อย เลยนะครับผมที่ราคาประมาณ สองแสนแปดหมื่น เลยนะครับ นี่คือในมุมมองนะแต่จะปิดเขียวเต็มแท่งนะครับเหนือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับราคา Bitcoin บ่งบอกถึงแรงซื้อที่มหาศาลมากๆคนไม่ยอมปล่อยของนะครับผมแล้วก็มีคนนะครับดันราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ทีนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตอนนี้ปัจจุบันราคา Bitcoin ก็ยังไม่ได้บ่งบอกว่ามันจะขึ้นไปถึงขนาดนั้นเนาะนะครับเพราะว่ามันยังติดอยู่ที่ high เดิมเลยนะยังติดอยู่ที่ high เดิมอยู่เลยนะครับผมพอผมเข้ามาดูใน time frame day นะครับผมเราจะเห็นว่าราคา Bitcoin เนี่ยนะครับอยู่แบบนี้นะครับมาสามวันแล้วนะครับก็คือว่าอยู่โซน supply zone เนี่ยนะฮะโซนโซนสุดท้ายนะผมจะให้โซนนี้เป็นโซน supply zone นะครับแล้วก็เป็นต้านเก่านะครับเป็นแนวต้านเก่าเนาะก็อยู่แบบนี้มาสามวันแล้วแต่ว่าข้อดีของเขานะสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือว่าราคาเนี่ยไม่สามารถนะครับหลุดเส้น trend line นี้ได้เลยพยายามไต่ trend line เนี่ยตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็ไม่ยอมหลุดนะครับและสังเกตว่าตอนที่ราคามันลงมาเนี่ยนะครับมันมาตรงที่บริเวณ demand zone นะ demand zone ของ time frame day นะครับ control ราคาขึ้นไปเรื่อยๆและสังเกตนะครับจากการลูดไส้กับลูดไส้ขึ้นไปเห็นไหมแท่งเทียนนี้นะครับบ่งบอกถึงแรงซื้อมหาศาลนะครับแท่งถัดมานะครับมีบางกลุ่มนะครับที่เทขายทำกำไรบ้างแล้วนะครับแต่สุดท้ายแล้วตอนที่ราคาเทขายลงมาเนี่ยมีอีกกลุ่มนะครับที่ซื้อกลับขึ้นไปนะครับหมายความว่า ราคา Bitcoin ยังคงนะครับมีความต้องการซื้ออยู่ คนก็เลยซื้อเกิดการรูดไส้กลับ แล้วก็เป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะแต่ทีนี้นะครับใน time frame day นะครับอีกประมาณ สิบเก้า ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีเนี่ย time frame มันจะปิดแท่งละถ้ามันปิดแท่งนะครับสูงแบบเต็มเต็มแท่งเลยสีเขียวเต็มแท่งเหนือ high สูงตรงนี้นะราคา Bitcoin นะมีโอกาสที่จะขึ้นต่อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับและข้อสังเกตคือนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่เกิดแท่งเทียนสีเขียวนะครับเล็กลงเรื่อยๆนั่นหมายถึงแรงซื้อเริ่มหมดและถ้าเมื่อไหร่นะครับที่มีแท่งสีแดงนะครับแดงเนี่ยยาวลงมาหนึ่งแท่งเลยนะครับกบแท่งสีเขียวก่อนหน้านะครับนั่นหมายความว่านะครับเริ่มมีความต้องการขายแล้วและถ้าเมื่อไหร่นะครับมีคนหนึ่งกลุ่มนะครับหรือว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับเทขาย Bitcoin ชุดแรกนะครับแท่งแดงใหญ่ๆลงมาแท่งหนึ่งนะครับจะเกิดตลาดจะเกิดการ panic sell อย่างรุนแรงทำให้คนนะครับจะปล่อยของในมือที่มีอยู่เพราะว่าเขากลัวว่ากำไรเขาอ่ะจะหายเขาเลยต้องรีบปล่อยของออกก่อนนะครับผมนั่นคือวิธีการที่เวลาเขาทุบเนี่ยนะครับจะเกิดการ panic เหมือนช่วงตอนที่ราคาเนี่ยครับเห็นไหมว่าราคาเกิดการทุบแท่งเดียวเกิดการ panic อย่างมหาศาลเลยแล้วก็หลังจากนั้นราคาเนี่ยก็เริ่มทุบต่อเนื่องนะครับนั่นคือการ panic ฉะนั้นถ้าครั้งนี้นะครับเกิดการ panic แบบครั้งที่แล้วนะครับจะลงลึกกว่าจะลงแรงกว่านะครับเพราะว่านะครับราคา Bitcoin เนี่ยนะครับกลุ่มทั้งหมดเนี่ยนะครับทุกคนอ่ะที่ที่ถือ Bitcoin มาเนี่ยนะครับกำไรทั้งนั้นเลยคือเอาง่ายว่ากำไรทั้งหมดเลยสมมติว่ายกตัวอย่างว่าเราเคยซื้อ Bitcoin มาตั้งแต่ตรงนี้เขาก็จะยังถืออยู่เพราะว่าเขามองว่าราคา Bitcoin มันมีโอกาสที่จะกลับไปสำหรับคนที่ติดดอยอยู่ตรงเนี้ยเขาก็ยังถือโฮ Bitcoin ไว้อยู่นะครับเพราะว่าเขารอราคาขึ้นมาข้างบนแต่อย่าลืมนะครับว่ากลุ่มนี้ทั้งหมดเลยนะครับที่เขาเคยติดดอยเนี่ยเขาไม่ได้ติดดอยแล้วนะครับกลับกลายเป็นว่าเขาได้กำไรมาเพิ่มเพราะว่ามีโอกาสที่เขาจะช้อนมาแต่ราคาต่ำๆคนที่ช้อนราคาต่ำๆมานะครับได้กำไรกันหมดแล้วฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เกิดการทุบหนึ่งแท่งคนกลุ่มที่เขาได้กำไรมาหรือว่าคนที่ได้กำไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันได้กำไรมายังยังไม่ทันได้เยอะเลยเกิดการทุบหนึ่งแท่งเขาจะ panic เขาจะปล่อยของครับพอปล่อยของปุ๊บเนี่ยนะครับทุกคนจะคิดเห็นตรงกันหมดเลยนะครับคือการปล่อยของพร้อมกันนะแล้วก็เกิดการ panic เทลงมาเรื่อยๆทีนี้วิธีการนะครับเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็น panic จริงหรือว่า panic หลอกให้เรามาดูที่ time frame สี่ชั่วโมงผมจะเห็นนะครับว่าเนี่ยอันนี้คือเส้น trend line นะครับของ time frame day ด้วยแล้วก็เป็นเส้น trend line ของ time frame สี่ชั่วโมงด้วยนะครับทีนี้ให้สังเกตตรงนี้ครับว่าตรงนี้มันมีโซนของความต้องการซื้ออยู่คือ demand zone นั่นเองฉะนั้นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าราคา Bitcoin เนี่ยไม่สามารถทำ high นะครับสูงกว่า high ก่อนหน้านี้ได้นะเนี่ยปัจจุบันตรงนี้และไม่สามารถนะครับที่จะปิดเขียวเต็มแท่งได้นะครับราคา Bitcoin จะย้อนกลับลงมาทีนี้วิธีการย้อนกลับของเขาเนี่ยนะครับมันสามารถออกมาเป็นสองรูปแบบได้ครับคือแบบแรกคือรูดลงมาเลยทำลาย demand ตรงนี้และอาจจะเกิดการเด้งก่อนนะนะครับเพราะว่ายังมีคนกลุ่มหนึ่งที่เขามองว่าถ้าราคา Bitcoin ร่วงลงมาแล้วเขาจะช้อนอาจจะเกิดการสะดุ้งเล็กน้อยนะครับขึ้นไปถ้าเขาขึ้นไปแล้วไม่สามารถที่จะทำ high สูงกว่านี้ได้และปิดเขียวเต็มแท่งนะครับปิดได้แค่นี้นะครับและเกิดการรูดไส้กลับนะครับราคา Bitcoin มีแนวโน้มสูงมากที่ราคาจะร่วงหลุดแบบนี้เลยเกิดแบบนี้ขึ้นราคาจะลงแบบต่อเนื่องอันนี้คือการลงรูปแบบแรกนะครับและการลงรูปแบบที่สองคือราคาเนี่ยนะครับเกิดการ ทุบลงมาเลยทีเดียวนะครับแท่งแบบนี้ และเวลาย้อนกลับนะครับไม่สามารถย้อนกลับไปพ้นกับจุดที่เขาทำลายมาก่อนได้ และลงแบบนี้ ราคา Bitcoin มีโอกาสที่จะร่วงหนักมากๆเลยครับร่วงลงมาเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะอันนี้คือมุมมองนะ จะมีอีก สอง กรณีเหมือนกันนะครับ ถ้าราคา Bitcoin ทำ all time high ได้นะครับ อันนี้คือในมุมมองของราคา Bitcoin ถ้าไม่สามารถ all time high ได้และกลับตัวนะ และถ้าสมมุติว่าราคา Bitcoin สามารถ all time high ได้ล่ะนะครับผมมันก็จะสามารถเกิดแบบนี้ได้เหมือนกันครับ คือราคา Bitcoin นะครับขึ้นไปและเปิดแท่งสีเขียวเต็มแท่งได้นะครับ เหนือโซนนี้แต่จะต้องปิดเขียวเต็มแท่งนะ ต้องเป็นแท่งแบบเนื้อเน้นๆนะครับผมราคา Bitcoin มีโอกาสที่จะย่อนิดเดียว คือเป็นภาพนี้ลงมาแบบนี้ และอาจจะขึ้นต่อแบบนี้เลย ฉะนั้นตอนที่จะขึ้นต่อเนี่ยจะต้องทำ high สูงกว่าตรงนี้ให้ได้ คือหมายความว่าถ้าปิดเขียวได้แล้ว ย้อนกลับมาแล้ว การเด้งขึ้นไปของเขาจะต้องเด้งขึ้นไปสูงกว่าตรงนี้ จะหมายถึงนะครับแรงซื้ออย่างต่อเนื่องและขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ แบบนี้เรื่อยๆนะฮะ อันนี้คือกรณีแรกนะครับ ส่วนกรณีที่สองนะครับผมที่ราคา Bitcoin มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับโอเคครับผมก็ส่วนในกรณีที่สองนะครับ ถ้าในกรณีที่ราคา Bitcoin นะครับสามารถทำ all time high ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าการ all time high ของเขาเนี่ยนะครับคือเป็นการลูดไส้กลับนะครับ ราคาขึ้นไปนะแท่งแท่งทับอ่าแท่ง day นะครับ เป็นการขึ้นไปแบบนี้ แต่ว่าเกิดการลูดกลับนะครับ หมายความว่าอันเนี้ยนะครับคือคนลากขึ้นไปและเทขายเลยทันที เพื่อนะครับวิธีการของเขาคือวิธีการนี้นะครับคือวาฬเนี่ยหรือเจ้าเนี่ยทำบ่อยมากๆเลยนะครับ ก็คือว่าตอนที่ราคาเนี่ยเขาลากขึ้นไปแบบนี้ครับ คนกลุ่มมากเขาจะมองว่าเฮ้ยราคา Bitcoin อ่ะที่เขา sell อยู่นะครับราคา Bitcoin เนี่ยสมมุติว่าเขา sell ตรงนี้ใช่ไหมตอนที่ราคาเขาขึ้นไปแบบนี้คนก็จะมองว่าเฮ้ยราคา Bitcoin คงไม่ลงแล้วนะครับนะครับแล้วก็มีโอกาสที่เขาจะล้างพอร์ตมากๆเลยเพราะว่าราคามันขึ้นไปแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับเขาจะปิดนะครับเขาจะปิด sell หรือปิด short ทันทีเลย เพราะว่าเขามองว่าราคา Bitcoin ไม่ลงแล้วมีโอกาสขึ้น เขาจะปิด short ปุ๊บเนี่ยนะแล้วรอราคามันย่อลงมา พอราคามันย่อลงมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะเปิด buy ทันที เพราะเขามองว่าราคา Bitcoin จะขึ้น แต่หารู้ไหมว่าครับราคาเนี่ยเขาลากขึ้นไป แต่เขาไม่สามารถปิดเขียวยืนเหนือโซนได้ เขาลูดไส้กลับมานะครับและเขาจะเทลงแบบนี้เลย โอกาสแบบนี้เกิดอาจเกิดขึ้นได้นะครับ ในกรณีที่ราคา Bitcoin ไม่สามารถที่จะปิดขึ้นเขียวสูงกว่านี้ได้ แล้วก็ลูดไส้กลับหมายความว่าเขาต้องการขายแล้วนะครับ ตลาดคนส่วนมากหรือว่าคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับที่เขาถือ Bitcoin เยอะๆเนี่ยเขาไม่ต้องการซื้อแล้วนะครับเขาต้องการขายเขาก็จะเทลงมาเลย แล้วก็คนเกิดการ panic คนที่ buy อยู่นะครับคือ buy ราคาดอยที่สูงที่สุดเลยนะครับเหมือนกรณีนี้เหมือนกันนะครับเห็นไหมกรณีนี้นะครับมีคนดอยเยอะมากเลย เพราะว่าตอนที่ราคาขึ้นไปปิดเขียวเต็มแท่งได้เห็นไหมฮะแท่งถัดไปเนี่ยเหมือนจะปิดเขียวขึ้นไป เหมือนจะทำสีเขียวๆขึ้นไปทำ high ขึ้นไปใช่ไหมฮะแต่สุดท้ายรูดไส้กลับลงมาเลย พอรูดไส้กลับลงมาปุ๊บเนี่ยนะครับทำให้คนที่เขาเปิด buy เขามองว่าราคามันจะขึ้นต่อนะครับติดดอยทันที แล้วก็แท่งถัดมานะครับมีการลังเลและแท่งถัดไปคือเทเลย พอเทเสร็จปุ๊บนะครับโอ้โหคนที่ติดดอยคือใจเสียละอาจจะโดดหนีโดยการที่ cut loss ก็ได้ครับ cut loss ปุ๊บแล้วก็คน panic กันตลอดแล้วก็เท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 ลงมาเรื่อยๆเลยแบบนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับผมในมุมมองนะครับที่บอกว่าราคา Bitcoin จะขึ้นถึง หนึ่งแสน เหรียญนั้นนะจริงหรือเปล่านะครับผมถามว่าจริงไหมนะครับมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับมีโอกาสเกิดขึ้น แต่อย่างที่บอกเลยว่าจุดนี้นะครับเป็นจุดวัดใจเขามากๆเลย Bitcoin จะพิสูจน์ตัวเองได้ไหมว่าราคาจะทำ all time high ได้นะครับทีนี้ผมให้เป็นอีก case study หนึ่งนะครับที่นะครับราคา Bitcoin เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับโดยการที่นะครับผมจะใช้ Fibo ตัวนี้วัดนะครับจะเกิดแบบนี้ขึ้นครับถ้าในกรณีที่ราคา Bitcoin เนี่ยนะฮะเขาขึ้นไปแบบนี้นะครับฟืบและไม่สามารถนะครับที่จะขึ้นสูงกว่าราคาตรงนี้ได้นะครับเขาจะลูดไส้กลับลงมา และเวลาลงเขาจะลงประมาณนี้ครับและขึ้นไปใหม่ แต่ถ้าในกรณีที่ราคา Bitcoin นะครับสามารถที่จะขึ้นไป สูงกว่าบริเวณนี้ได้นะครับราคา Bitcoin จะลงแค่นี้นะครับถ้าเวลาเขาลงมาและเขาจะพักตัวแบบนี้แล้วก็จะขึ้นต่อแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้คือในกรณีที่ราคาทำ all time high นะนะครับอันนี้คือในส่วนของการทำ all time high ทั้งหมดเลยขึ้นอยู่กับว่าเขาทำ all time high แบบไหนถ้าทำ all time high ไม่ไม่เยอะมากราคาจะลงลึกหน่อยแต่ถ้าราคาทำ all time high แบบมากๆเลยนะครับเกิน Fibo หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ขึ้นไปเนี่ยนะครับราคามีโอกาสจะย่อแค่นี้นะครับถ้าเขาย่อลงมาแล้วก็มีโอกาสขึ้นไปเลยถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยแสดงว่าราคามันถึง หนึ่งแสน เหรียญแล้วนะครับผมโอเคไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอย่างที่บอกเลยว่าจุดนี้คือจุดวัดใจเป็นไงบ้างฮะคลิปวิดีโอนี้ผมหวังว่านะครับทุกคนน่าจะได้นะครับมุมมองการเทรดเนาะหรือว่ามุมมองอ่าทางเทคนิคนะครับของ Mixer นะครับเพิ่มเติมทีนี้ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับลองคอมเมนต์แบ่งปันกันมานะครับว่าแต่ละคนเนี่ยมองมุมมอง Bitcoin เป็นยังไงกันบ้างนะฮะลองคอมเมนต์แบ่งปันกันมาเลยนะฮะไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยนะครับมีแผนในการเทรด Bitcoin เป็นยังไงกันบ้างนะครับลองคอมเมนต์กันมาเลยนะครับผมและสำหรับใครนะครับที่เห็นว่าคลิปวิดีโอนี้ดีมีประโยชน์นะครับสามารถที่จะกดไลค์นะครับกดแชร์หรือว่าแท็กเพื่อนๆเข้ามาดูวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าจะส่งให้กับเพื่อนๆนะครับที่เขากำลังจะหาจังหวะเข้า Bitcoin หรือว่าหาจังหวะทำกำไรกับ Bitcoin นะครับให้เขาได้ดูนะครับเขาจะได้ไม่ไปลองผิดลองถูกที่ไหนนะครับก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ทำให้เขาได้เห็นมุมมองกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมอยากจะให้ทุกๆคนนะครับที่เข้ามาเทรดในตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับหรือว่าการเทรด Bitcoin เนี่ยนะครับสำคัญเลยคือเรื่องของความรู้นะครับความรู้ที่จะสามารถทำกำไรกับ Bitcoin ได้นะนะครับอยากที่จะให้ทุกคนมีความรู้ที่แท้จริงเลยนะครับอย่างที่บอกครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับอยากจะให้ทุกคนนะครับใช้เงินเย็นมาลงทุนเนาะและนะครับตอนนี้ผมมีช่องทางนะครับสองช่องทางในการติดตามนะครับก็คือเพจ Mixer นะครับการลงทุนแห่งอนาคตแล้วก็ช่อง YouTube Channel นะครับ Mixer กิตรันนะครับฝาก กดไลค์นะครับ Facebook นะครับเพจนะแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ หรือใครที่ชอบเข้าไป YouTube นะครับ ก็สามารถที่จะไปกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง และสำหรับใครนะครับที่ติดตาม Mixer แล้วครับขอขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะทำวิดีโอ อะไรที่มีความรู้นะครับ ออกมาให้กับทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ